ตามหาเอื้อยก่อนเด้อค่ะ มาหาเก็บผักขี้เหล็กนำกันเนาะค่ะ แต่บ่เห็นค่ะ จักเพิ่นอยู่ไสนี่ค่ะ ตามหาเพิ่นก่อน ไปไสน้อเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาเก็บผักขี้เหล็กนำกัน เฮียไปไสล่ะ ไปตามหาเพิ่นก่อนเด้อค่ะ จักอยู่ไสเด้อค่ะ อันนี้ต้นมะขามนะคะ ต้นมะขามที่อยู่ใกล้กับแคมสระหน่วยนี้ค่ะ สระก็หลายๆ เด้อค่ะ <laughs> ขุด นี่ค่ะ สระอันนี้มีหยังก็เอิ้นหยัง ผำบ่คะ ค่ะ ตัวอีหยังบ่ฮู้บิน ไปเด้อค่ะ เฮาก็ย่างหาเพิ่นเด้อค่ะ จักเพิ่นอยู่ไสเนาะค่ะ ย่างไปเนาะค่ะ ย่างไป ทางนี้ก็บ่เห็น ทางนี้ก็บ่เห็น เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะ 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 เดี๋ยวอยู่ฝั่งนะคะ ตั้งใจขนาดเด้อค่ะ เก็บผักขี้เหล็กเด้อค่ะ ได้หลายบ่เอื้อย หลายอยู่ มีอันหม่องซ่อนพร้อมเด้อค่ะ นี่เพิ่นว่ามีเหนี่ยวเนาะค่ะ นี่ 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 อยู่นี่เนาะค่ะ เพิ่นมักเด้อค่ะนี่ ปื๊บ ปื๊บ เก็บผักขี้เหล็กอยู่ฟากพุ้นเนาะ มาเบิ่งเด้อค่ะ สองสาวเนาะค่ะ ทีสเกิร์ตนะคะ มาใช้ชีวิตแบบบ้านๆ มาหาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงกินเนาะค่ะ เฮาบ่ต้องได้ซื้อเด้อค่ะ อยู่แบบพอเพียง อยู่นี่ก็มีเหนี่ยวพุ้นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาซ่อนเนาะ มื้อใดก่อนเนาะ มาซ่อนเหนี่ยวนี่ค่ะ เก็บผักขี้เหล็กอยู่พู้น ต้นผักขี้เหล็กค่ะ อยู่นี่ สระหลายหน่วยเดี๋ยวนี้พ่อขุดไว้ เป็น 10 หน่วยพุ้นละค่ะ เฉพาะขุดสระก็ 10 หน่วยละ กินพื้นที่ไปหลายเติบละ แต่ละสระก็เป็น บ่แม่นเป็นเกือบ เขาเอิ้นหยัง ครึ่งไร่นะ เอิ้นเท่าใดคะ บ่ฮอดไร่ดอก เฉพาะขุดสระนี่ก็เป็น โอ้ย เป็นหลายไร่อยู่เด้ค่ะ ทั้งหมด 10 หน่วยพุ้นนะ ได้อยู่มั้ง 4-5 ไร่ กับอันบริจาคให้ทางอีกค่ะ เพราะว่าที่ติดห้วยนะคะ เพิ่นมาเฮ็ดฝายน้ำล้นก็เอาให้เพิ่นไปอีกเนาะค่ะ เพื่อว่าเฮาสิได้มีถนนเนาะค่ะ บ่ให้ก็ได้ค่ะ แต่มันแคบเกินไปเนาะค่ะ สาวดอยก็สนับสนุนพ่ออยู่ เพราะว่ามันเฮ็ดมาแล้วมันเฮ็ดให้ขยายถนนบักใหญ่ รถแล่นได้สองเลนจั่งบ่คับแคบเนาะค่ะ เฮามีที่เฮาก็บริจาคไปเนาะค่ะ ถ้าแบบที่เฮาหน่อยเฮาก็บ่ให้เนาะค่ะ แม่นบ่ล่ะ ใส่สิลูกหลานอีกเนาะค่ะ แบ่งกันค่ะ ปู้ ไปเก็บขี้เหล็ก มาเด้อค่ะ มาแล้วค่ะ ได้บ่ขี้เหล็กใส่เบิ่งหนู ได้เต็มถุงนึงค่ะนี่ เต็มถุงนึงค่ะ ได้แกงแล้วค่ะมื้อนี้ นี่ขอดูหน่อย ขอดูข้างในหน่อย นี่ค่ะ โอ้ ค่ะ ได้ละค่ะ ปะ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  ไปแกงขี้เหล็กกันเนาะค่ะมื้อนี้ นี่แหละค่ะ ชีวิตซุมเฮาเนาะค่ะ อยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะ เฮาก็บ่ต้องไปซื้อไปอิหยังเนาะค่ะ ในนี่ก็มีปลาเนาะค่ะ มีไก่เลี้ยงไว้เนาะค่ะ แล้วก็มีผักเนาะค่ะ มีขี้เหล็ก มีหน่อไม้ มีสารพัดเนาะค่ะ ที่เฮาสิบ่ต้องซื้อเนาะค่ะ อยู่แบบพอเพียง ผักเฮาก็ปลูกเอาเนาะค่ะ ขยันแน่ค่ะ ปลูกผักนี่ ต้นขี้เหล็กนี่สำคัญกับคนไทย คนอีสานก็พากันกินเด้อค่ะ แกงขี้เหล็กเนาะ แกงไทยก็สิแกงใส่กะทิเนาะค่ะ แกงอีสานเฮาก็สิแกงใส่ปลาร้าเนาะค่ะ ใส่หนังเนาะค่ะ ประมาณนี้ ใส่หมู อย่างแบบนี้ก็แซ่บเด้อค่ะ นี่ค่ะ ปลูกผักปลูกหยัง เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ แบบอยู่แบบพอเพียง เฮาก็พอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ ส่วนงัวควายเฮาก็เลี้ยงเป็นเงินทุนก้อนใหญ่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ มาเบิ่งต้นต่อไปค่ะ อันนี้สูงค่ะ แม่นหมดค่ะ นี่ขี้เหล็ก ที่จริงเฮาต้องตัดกิ่งเนาะ กิ่งเนาะ ตอนให้มันเตี้ยๆนะคะ เป็นคือรั้วนี่นะคะ นี่ค่ะ มันก็สิได้หลายอยู่ เนี่ยขี้เหล็ก อันนี้ก็หากะเกิด อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ ต้นขี้เหล็ก เนี่ยค่ะ ขี้เหล็กเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกแหน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวต่างประเทศนำเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยค่ะ ไปก่อนค่ะ ค่อยพบกันใหม่ในมื้อต่อๆไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่แบบพอเพียงนะคะ อยู่กับธรรมชาติที่สวยงามของบ้านเรา เห็นบ่คะนะ ท้องทุ่งสวยงามเนาะค่ะ บ้านเฮาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ คือชีวิต วิถีชีวิตบ้านๆเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ